สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่วิดีโอ training ชุด Beginning to Unity สามดี สำหรับการเรียนรู้การสร้างเกมนะครับโดยโปรแกรม Unity สำหรับขั้นตอนนี้ครับเราก็จะมาเรียนรู้คำสั่งซึ่งจะใช้สำหรับการวนรอบนะครับในลักษณะเดียวกับ for นะครับแต่จะเป็นคำสั่งที่ภาษา C Sharp ครับทำการพัฒนาขึ้นมาเพื่อเราใช้ทำการวนรอบนะครับเพื่อเข้าถึงข้อมูลที่อยู่ภายใน array นั่นเองนะครับนั่นก็คือคำสั่ง for each C Sharp ครับเตรียม for each สำหรับการเขียนโปรแกรมนะครับแบบวนซ้ำเพิ่มอำนวยความสะดวกนะครับในการเข้าถึงข้อมูลใน array นั่นเองนะครับซึ่งรูปแบบนะครับ for each ก็จะใช้คำสั่ง for นะครับลักษณะเดียวกับ for each นะครับวงเล็บปิด data type นะครับ var in array name นะครับและก็ตามด้วย statement ที่เราต้องการที่จะสั่งให้นะครับโครงสร้างของ for each ทำงาน โดย data type นะครับก็คือชนิดของข้อมูลที่อยู่ภายใน array นะครับ var ก็คือชื่อของตัวแปรสำหรับการเก็บค่าทีละค่าภายใน array นะครับสำหรับการวนในแต่ละรอบนั้น array name ครับก็คือ array ที่จะนำค่านะครับภายในมาใช้งานนะครับ statement ก็จะเป็นคำสั่งนะครับจำนวนครั้งเท่ากับจำนวนข้อมูลที่อยู่ภายใน array นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นนะครับเราใช้ for each นะครับตามด้วยชนิดของข้อมูลนะครับและจำนวนรอบตามที่เราต้องการนะครับเพื่อที่จะเข้าถึงข้อมูลใน array นะครับลักษณะนะครับก็จะเป็นการเริ่มต้นการทำงานของรอบด้วยการ initialization นะครับตามด้วยในส่วนของ condition ก็คือเงื่อนไขที่ทำการวนรอบนั่นเองนะครับจากนั้นทำการวนรอบในส่วนของคำสั่งที่อยู่ภายใน loop นะครับวนไปทีละรอบทีละรอบนะครับจนกระทั่ง for each คืนค่า false ออกมานะครับก็จะ exit ออกจาก loop นะครับซึ่งการใช้งาน for each ครับก็จะมีลักษณะโครงสร้างคล้ายๆกับ for นะครับรูปแบบการทำงานก็ใช้รูปแบบการทำงานก็จะมีความคล้ายคลึงกันนะครับแต่ความแตกต่างก็จะอยู่ตรงที่นะครับค่าที่ใช้ในการค้นหาอยู่ภายใน array นั่นเองนะครับซึ่งนี่คือพื้นฐานการทำงานของโครงสร้างแบบ for each ครับขอบคุณครับ